ประมาณนั้นน่ะ
ไม่มีไฟแช็กหรือไม้ขีด จอชใช้หินเหล็กไฟแบบโบราณ
ผมเอาผ้าทานมาด้วยผ้าทานนี้จริงๆก็คือผ้าคอตตอน มันจะเก็บประกายไฟเอาไว้ผมจะตีหินเหล็กไฟแล้วก็จะปล่อยประกายไฟบนผ้าถ่านนี้แล้วผมก็จะ ถ่ายผ้าถ่านบนก้อนหินเชื้อจุดไฟแล้วก็เป่ามัน แจ๋วใช้ได้เราได้ไฟแล้วเห็นไหมไม่ยากเลย
ใช่ โอ้เพื่อนโอ้พระเจ้า
สร้างความแตกต่างได้เยอะเลยเห็นไหมเล่าไฟนี่ละอุ่นเลย
หลังการเดินป่าไกลและลำบาก พวกเขาจำเป็นต้องชดเชยน้ำที่เสียไปโดยเร็วแม้อยู่กลางหิมะแต่การขาดน้ำก็ทำให้ตายได้
ทำไมเราถึงกินหิมะเลยไม่ได้
ปัญหาคือหิมะมันเย็นมันเริ่มถ้าคุณกินหิมะมันจะทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงแล้วคุณก็จะเริ่มหนาวหนาวขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแทนที่จะได้น้ำจากหิมะภูเขาก็จะต้องทำให้ร่างกายอุ่นขึ้นมันเป็นวงจรที่แย่ลงอย่างรวดเร็วเลยนะเข้าใจนะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่าฮะใช่
ลงท้ายคุณก็จะหนาวกว่าเดิมหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเกิดภาวะเย็นเกินไปฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดอย่าทำดีกว่า
แมทกับจอชมีที่พักไฟและน้ำแล้วแต่พวกเขายังห่างไกลจากเป้าหมายสำคัญที่สุด
เรายังไม่มีอาหาร เราทั้งคู่กำลังใช้พลังงานสำรองแล้วเราเพิ่งจะมาถึงทะเลสาบนี้ซึ่งมันดูสวยมาก ก็อย่างที่เห็นนะ ยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าที่นี่จะสวยและผมตื่นเต้นมากที่มาถึงที่นี่ แต่มันก็เปลี่ยนเป็นโหดมากได้เร็วมากๆเลยแต่ผมคิดว่า เราอาจจะลำบากแบบนี้กันทั้ง
ในป่าน้ำแข็งห่างไกลทางตอนเหนือของฟินแลนด์ นักล่าแดนกีวีจอชเจมส์กับเชฟอังกฤษแมตต์เทบบัตเริ่มภารกิจมา2 วันแล้วเพื่อจับและทำอาหารที่ดีที่สุดในที่อ้างว้างที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก
มันเป็นคืนที่สนุกทีเดียวยกเว้นเสียงกรนไม่หยุดของแมทนะ
ในความหนาวใต้อาร์กติกแมตต์กับจอชจะเผาผลาญพลังงานมากกว่าปกติ2 เท่าแค่เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น พวกเขาต้องการพลังงานอย่างเร่งด่วน
ใช่เราต้องการอาหาร
อ่าฮะใช่เราก็ต้องการผมรู้ว่าที่นี่มีลูกเบอร์รี่อยู่เยอะมากฉะนั้นอย่างน้อยก็มีอะไรบ้างที่คุณจะ
ผมกำลังคิดว่าเราจะเจาะอาหารใช้วิธีเจาะน้ำแข็งผมว่าผมจะใช้มีดโบวี่ทำเหมือนสิ่วเจาะน้ำแข็งแล้วเจาะลงไปตกปลา
โอเค
เราไม่ได้กินอาหาร 24 ชั่วโมงแมทกับจอสมีระดับพลังงานต่ำ ทั้งคู่ ออกค้นหาอาหาร แม้แต่ที่นี่ จอส ยังมีลูกเล่นที่ฉลาด เพื่อหาเหยื่อตกปลา
โอเค
โอเคเอาละเราเจอต้นไม้ต้นนี้คุณจะเห็นว่ามีขี้เลื่อยสดสิ่งที่ขี้เลื่อยสดนั่นก็คือตอนที่มันมีหนอนด้วงอยู่ในนั้นเจาะต้นไม้เอาไว้ฉะนั้นผมจะขุดลงไปต้นไม้ต้นนี้แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเจอหนอนด้วงกินหนอนกันหน่อย เห็นไหมล่ะบิงโก้ นี่ของดีนั่นนะตอนนี้เรามีแหล่งอาหาร แล้วก็มีแหล่งที่จะเป็นเหยื่อในการตกปลาด้วยนะขอชิมก่อนเลย เจออีกตัวแล้วแหม โอ้ตัวนี้สวยงามเอาละผมว่านี่น่าจะพอแล้ว
ฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกสำหรับผม ผมไม่เคยหาอาหารโดยใช้พลั่วเล็กกับขวานเลยไม่เคยมาก่อน แน่ ที่นี่ใช้รมควันปลาตอนนี้ที่เราต้องทำคือหาลูกเบอร์รี่มาให้ได้
พุ่มไม้เหล่านี้ออกลูกในฤดูใบไม้ร่วงถ้ายังมีเบอร์รี่เหลืออยู่ตอนที่หิมะฤดูหนาวตกพวกมันจะแช่แข็งอยู่บนพุ่มไม้
การถูกแช่แข็งจะช่วยรักษาคุณค่าของเบอร์รี่ด้วยฉะนั้นสารอาหารดีๆมันก็จะยังอยู่ เอาละนี่ต้นนี้ไม่มีวี่แววของเบอร์รี่เลย น่าหงุดหงิดมากเพราะว่าถูกเก็บไปหมดแล้ว นานก่อนฤดูหนาวมาถึงด้วยซ้ำ
จอชเลือกไม้ที่จะใช้ทำสว่านเจาะน้ำแข็ง
เหมาะมาก เอาละ ใช้ไม้ทำสิ่วน้ำแข็งหนึ่งท่อน ผมไม่เคยต้องทำสิ่วน้ำแข็งมาก่อนฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกสำหรับผม